องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ 11/2566 วันที่ 30 พฤศจิกายน เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ อาคารราชบุรีเกม ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ 11/2566 โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุม
สาธารณภัยตามโครงการบูรณาการ การใช้เครื่องจักรกล
พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี รับทราบผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนพฤศจิกายน พร้อมมอบนโยบายที่สำคัญให้กับส่วนราชการต่างๆนำไปปฏิบัติ ซึ่งในโอกาสนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจรางวัลแรกของจังหวัดราชบุรี
ได้นำเสนอการได้รับรางวัลที่ 2 ประเภททั่วไป
จากจุดเริ่มต้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี
กำหนดให้เป็น
ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จากโครงการสร้างเครือข่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
2566ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้รับรางวัลที่ 2 ประเภททั่วไป
ระหว่างกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
จากโครงการสร้างเครือข่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นอันดับ 2ของ
จัดโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ให้กับที่ประชุมทราบ